วันนี้จะให้ดูมะขามไส้แดงนะครับ นี่มะขามไส้แดงเดี๋ยวจะหักให้ดูนะทุกคนครับ นู่นครับ ต้นเขาก็ใหญ่เลยครับ ดกมากครับอ๋อภาพเบอร์ครับภาพเบอร์มะขามไส้แดง
ถ่ายต้นหักครับถ่ายต้นหักได้เห็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหักให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่ะนั่นเห็นไหมครับ ทุกคน
เออ
แดงจริง
แดงแป๊ดเลย
แดงไหม
ๆ แดงเลยครับ ทุกคนนี่ เป็นสมุนไพรครับ นี่ครับทุกคนหักให้ดูเห็นเห็นเลยนะครับ
เออ
อู้หกนี่ไงนี่ครับ
เนื้อเนื้อสีแดง
มะขามไส้แดงทุกคนเคยเห็นไหมครับ
เคยเห็นไหมเคยเห็นสีแดงไหม
ต้นเขาดกนู่นครับ ของเจ้าของร้านเขา
อ๋อต้นต้นเล็กๆมีต้นเล็กที่เป็นเม็ดอ่ะดึงได้เลย
มามาดู
พี่พี่นิก
อันนี้ผมได้เบี้ยมานะครับเจ้าของเจ้าของร้านเขาอนุญาตให้ครับ
ไปตายยาก
ต้นสูงครับก็หลายปีแล้วครับมะขามไส้แดงทุกคนเคยเห็นไหมครับ
ต้นเล็กต้นเล็กดึงง่ายแต่ว่ามันต้อง ผมว่าต้อง